นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่อง จุดยอดเยี่ยมเป็นผลพลอยได้ของการกระทำซ้ำเท่านั้นข้อความโพสต์จาก Mark Manson ได้เขียนข้อความไว้ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตามอย่างสิ่งที่เราทำมันซ้ำไปซ้ำมาความยอดเยี่ยมเป็นผลพลอยได้ที่ติดตามมาทว่ามันไม่ใช่ดูเหมือนว่าทำแต่ต้องเกิดจากนิสัย Aristotle เมื่อนักปรัชญาในอดีตกำลังมาสอนเราทุกๆคนว่าให้เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างซ้ำไปซ้ำมาและถ้าเราอยากทำให้มันง่ายที่สุดเราต้องทำให้มันเป็นนิสัยอย่างฝังแน่นไปยังจิตใจของเราเลยถ้าเกิดสมมุติว่านิสัยของเรามันไม่เชื่อมโยงกับจิตใจของเราเราจะน้อมนำนิสัยเหล่านั้นมาใช้ได้อย่างไร เมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตนั้นกำลังบ่งชี้ว่าให้เราเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นเราทำอย่างไรนั่นคือโจทย์ที่ยากที่สุดแต่แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ผ่านห้วงเวลาอันยาวนานไม่ว่าเราจะเป็นวัยเด็กโตมาเป็นวัยรุ่นผ่านช่วงเวลาเป็นวัยกลางคนแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลยเราทุกคนกำลังเชื่อมโยงบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเราเองแต่เราลืมเชื่อมโยงความจริงเข้าด้วยกันว่าวันนี้เราเปลี่ยนแปลงไปตามอดีตที่เราได้ฟูมฟักมาการบ่มเพาะของเรานั้นไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลย เรานั้นมีความคิดคำพูดและการกระทำต่อเนื่องเป็นสายใยโยงใยเข้าด้วยกันมีผู้คนมากมายกำลังหลงลืมว่าวันนี้ควรทำสิ่งใดบางคนอยากมีแฟนไปพร้อมกับการทำงานบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่ถึงว่าเราแรงๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าในท้ายที่สุดแล้วชีวิตเราจะไม่ได้อะไรและไม่ได้หลงเหลืออะไรนอกจากสิ่งที่เราทำไปทุกๆวัน ขอให้เรามุ่งมั่นปรารถนาในสิ่งที่ถูกต้องและเชื่อมั่นในความดีสองสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเราเกื้อกูลเราและคอยสนับสนุนให้เราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาไปได้โดยง่ายขอแค่เพียงเราเชื่อมั่นเท่านั้นก็พอผมได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อความยอดเยี่ยมมิใช่จุดสูงสุดแต่กลับกลายเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้ของการกระทำของเราเท่านั้นหากว่าจุดสูงสุดของชีวิตคือความยอดเยี่ยมสิ่งนี้เป็นเพียงแค่ผลพลอยได้จริงๆหรือเปล่าและเราจะทำมันไปทำไมทำไปเพื่อสิ่งใดชีวิตเราถูกหล่อหลอมเพื่อบางสิ่งเสมอ และการหล่อหลอมนี้มันไม่ได้ช่วยให้เรามีความจรรโลงใจมากขึ้นเลยหรือเปล่าหรือมันก็เป็นตัวช่วยคอยทำให้เรามีความรู้สึกดีขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันบางครั้งอาจจะต้องรู้สึกสับสนงงงวยไม่เข้าใจฉันอยากจะทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกับสิ่งนั้นฉันเชื่อว่าฉันทำได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ตัวเรานั้นมองตัวเราเองแต่มีผู้คนมากมายกำลังประเมินเราอยู่กว่าการที่เราจะได้รับการยอมรับจริงๆจากคนที่เขาเลี้ยงดูเรามาพ่อแม่เราครอบครัวเราญาติเรารวมไปถึงคนแวดล้อมใกล้ตัวของเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเราต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างยิ่งยวดต้องก้าวข้ามผ่านสีทันดรภูเขาลูกใหญ่ตระการตาที่มันไม่สามารถที่จะข้ามได้โดยง่ายสิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวเน้นย้ำว่าเรากำลังทำสิ่งใดในวันนี้และเรากำลังทำต่อเนื่องไปหรือเปล่า ยังไงแล้วไฟอันลุกโชนในชีวิตของผม ผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าเราจำเป็นจะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำไปซ้ำมาอย่างแน่นอนและหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแต่อย่างน้อยที่สุดเราต้องรู้ว่าสิ่งที่ได้ผลตามมามันเป็นเพียงแค่ผลกำไรของชีวิตมันเป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่เราไม่ต้องคาดหวังให้มันเกิดขึ้นเพราะยังไงมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ผลลัพธ์ที่เราควรคาดหวังนั่นก็คือนิสัยและชีวิตในสิ่งที่เป็นไปทางที่ดีขึ้นนี่เป็นสิ่งที่เป็นมาตรวัดที่ดีที่สุดที่เราควรตระหนักรู้และเข้าใจมันทำไมการทำซ้ำไปยังจุดจุดหนึ่งจึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งหากเราเข้าใจแบบนี้ทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามไป การที่เราเข้าใจและตระหนักรู้ในเรื่องของการทำซ้ำได้จริงนั้นเราเริ่มเข้าใจว่านี่คือความน่าเบื่อที่สุดในชีวิตผมกล้าเปรียบเทียบเลยนะว่าต่อให้เรามีความเบื่อในทุกๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นอยู่คนเดียวเหงา เซ็งหรือว่าเหนื่อยหน่ายกับบางสิ่งบางอย่างผมว่าการทำซ้ำนี่แหละเป็นสุดยอดของความเบื่อในชีวิตเลยมันเหมือนก็เป็นความเบื่อหน่ายที่สุดที่เราไม่เคยผ่านพบมาอย่างแน่นอนมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่ก้าวข้ามผ่านไปได้ยากมากๆเพราะเราจำเป็นต้องทำสิ่งเดิมซ้ำๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำซ้ำแล้วเราจะมีความสุขกับมันได้นั่นก็คือการที่เราปรับเปลี่ยนการทำซ้ำให้มันเป็นนิสัยของเราให้มันเป็นจิตวิญญาณเบื้องลึกว่าเรากำลังทำสิ่งนี้เพราะว่าสิ่งใด ตอบโจทย์ตัวเองให้ชัดเรียนรู้จักตัวเองให้ได้ว่าวันนี้เราทำไปเพื่อสิ่งนี้ก็เป็นเพียงเพราะว่าเราเข้าใจมันแล้วมันก็เป็นไปเพื่อสิ่งที่เราต้องเข้าใจและก็ต้องดำเนินต่อไปยังชีวิตเหมือนประมาณว่าเราต้องกินข้าวต้องหายใจนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องทำ เราลองทำซ้ำในสิ่งที่เปรียบเสมือนการหายใจเข้าและการหายใจออกมันคือการกินข้าวในทุกๆมื้อในสิ่งที่เรากำลังรับประทานในแต่ละครั้งนี่จึงเป็นเหตุผลว่าชีวิตของแต่ละคนก็จึงแตกต่างกันเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนอกเสียจากยอมรับความเป็นจริงที่เราเป็นณวันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำซ้ำต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งถ้ามันมีสิ่งใดมาขัดขวางเราก็แค่เลื่อนมันออกไปก่อนถ้าเกิดเป็นอุปสรรคที่เลื่อนออกไปไม่ได้จัดการมันให้เร็วที่สุดอย่าให้หินนี้มันขวางทางเดินของเราเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันออกจากทางเราไปให้เร็วที่สุดและเป็นประโยชน์ที่สุดการสักแต่ว่าทำจะไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้น เราต้องตั้งใจทำอย่างใจจริงให้มันออกมาจากนิสัยเบื้องลึกของเราให้มากที่สุดผมเชื่อว่าก้นบึ้งของพลังในทุกๆคนเนี่ยมีอยู่แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะงัดพลังนี้ออกมาใช้ได้โดยทั้งหมดหรือว่าสามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองอย่าง 100% จริงๆไม่ว่าจะเป็นสมองของเราชีวิตของเราเราใช้การปรับตัวเพียงเล็กน้อยในการให้เราปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้มันดียิ่งขึ้นหรือแย่ลงแน่นอนเราไม่ได้ทำให้มันโอ้โหวันเดียวชีวิตเราพังเลยหรือโอ้โหวันเดียวชีวิตเราดีขึ้นเลยเรากำลังปรับเปลี่ยนมันด้วยการทำซ้ำด้วยการเชฟทีละนิดทีละหน่อยในชีวิตประจำวันเราไม่เคยล่วงรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้มันกำลังกำหนดอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่ก็จึงเป็นเหตุผลเหมือนกันว่าบางครั้งเราต้องทำมันอย่างตั้งใจ ตั้งใจให้มันมากพอ มากพอที่จะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่เราประเมินค่ามันไม่ได้รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเองนี้ก็ย่อมเปลี่ยนแปลงทางที่ดีมากยิ่งขึ้นถ้าเราตั้งใจเชฟหรือกรอบมันให้มันเป็นทางที่ดีต่อไป ขอให้เราเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นไปที่สุดว่าตัวตนเราในวันนี้อาจจะยังไม่ถูกกระเทาะเปลือก 100% ขอให้เราเชื่อมั่นบางสิ่งบางอย่างศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องและเราก็จะดำเนินและรุดหน้าไปได้ไกลอย่างแน่นอนความเชื่อของเรานี้มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดแต่ความศรัทธานี้มันไม่สั่นคลอนแน่นอนถ้าเกิดสมมติว่าความศรัทธานี้มั่นคงมากพอแล้ววันหนึ่งเราก็จะรู้ว่าวันนี้ก็คือส่วนต่อขยายของเมื่อวานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ปัญหาของชีวิตก็คือการทำอะไรไม่ได้นานมากพอแล้วจุดที่ยากคือจุดเริ่มต้นเพราะมันเป็นจุดวัดใจของมนุษยชาติเราทุกคนคือมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการบ่มเพาะไปได้เลยถ้าเราลองสังเกตว่าโลกใบนี้กว่าจะสร้างมันขึ้นมา กว่ามันจะอุบัติบางสิ่งขึ้นมามันต้องใช้เวลาที่ยาวนานมากๆเราไม่สามารถระบุได้โดยส่วนเดียวว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานานมากน้อยเพียงใดเหมือนกับตัวเราเองที่เราไม่สามารถระบุได้เลยว่าถ้าเรากระทำสิ่งนี้ไปผลลัพธ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่เราแค่รับรู้ว่าวันนี้เราทำและขมักเขม้นอย่างยิ่งทะเยอทะยานในการที่เราจะต้องทำสิ่งนี้อย่างตั้งใจความเชื่อมั่นความศรัทธาความอดทนและความมีวินัยนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้มาหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้ดียิ่งขึ้นการทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นเป็นศิลปะที่เราไม่สามารถจะกำหนดกฎเกณฑ์ได้เพราะมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวแต่ละคนก็แต่ละหนึ่งแต่ละคนก็ต้องเข้าใจและเรียนรู้ในชีวิตของตัวเองการให้เราจะก้าวข้ามผ่านจุดวัดใจได้นั้นเราต้องทำในสิ่งที่เรามีข้อมูลให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปเพื่อสิ่งใดการหาข้อมูลเป็นสิ่งที่จำเป็นการปรับเปลี่ยนพื้นเพของนิสัยของเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเกิดสมมติเราทำอะไรไม่ได้นานพอแล้วเราจะไปวัดใจอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องการใช้เวลาอย่างยิ่งบางคนใช้เวลา 7-8 ปีบางคนมากกว่านั้น10 ปี 20 ปีเราทำได้หรือเปล่าอดทนในชีวิตได้ถึงระดับนั้นไหมถ้าเกิดสมมติเราทำไม่ได้จริงๆผมก็ไม่กล้าพูดว่าเราจะได้รับในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาอย่างสิ่งที่ควรจะเป็นขอให้เราตั้งใจมั่นว่าวันนี้เราทำสิ่งที่เราควรทำอยู่หรือเปล่าเราทำต่อเนื่องมานานพอไหมและเราสามารถทำแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งหมดลมหายใจหรือจากโลกนี้ไปหรือเปล่านี่คือจุดวัดใจจุดชี้วัดว่าเราจะได้รับสิ่งที่เราควรได้รับก็ต่อเมื่อเราก้าวข้ามผ่านตัวเองไปได้แล้วเท่านั้นสุดท้ายนี้ถ้าเรายังทำอะไรไม่ได้นานพอมันอาจจะไม่สามารถตัดสินอะไรได้รวมไปถึงเราจะต้องโฟกัสไปยังจุดที่ใช่ที่สุดเท่าที่ทำได้ด้วยถ้าเกิดสมมติชีวิตมาบ่งชี้ว่าเราทำสิ่งสิ่งหนึ่งได้นานมากพอณวันนี้เราจะเรียนรู้ได้เลยว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ต่อไปหรือเปล่าไม่ว่าเราจะเจออะไรเราต้องแยกให้ออกไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคโอกาสในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นรวมไปถึงครอบครัวของเราที่อาจจะไม่สนับสนุนเราในสิ่งที่เราเดินในณวันนี้ความใฝ่ฝันในสิ่งที่เรากำลังเดินไปอาจจะดูรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุดแต่ผมเชื่อมั่นมากว่าวันหนึ่งเราทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวเองจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงความสำเร็จเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้แต่ผลลัพธ์ในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการยอมรับในสิ่งที่ผู้คนรอบข้างนี้มองเห็นเราทุกๆวันจงทำซ้ำในจุดที่ใช่แล้ววันหนึ่งเราจะตระหนักรู้ว่าเราทำสิ่งนี้เป็นเพียงเพราะอะไร และเราจะสามารถบอกสอนคนอื่นได้รวมถึงออกแบบในชีวิตให้ตัวเราเองและผู้คนรอบข้างให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นตามไป ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ